ตัวเองยังช็อก ดารารุ่นใหญ่วัย 83 เสกเมียเด็กอายุ 29 ท้อง ออกมายอมรับว่าแม้แต่ตัวเองยังช็อก เมื่ออัลปาชิโนดาวค้างฟ้าแห่งฮอลลีวูดทำแฟนสาวคราวหลานวัย 29 ปีตั้งครรภ์ จึงได้เรียกร้องให้ฝ่ายหญิงเข้ารับการทดสอบว่าเขาคือบิดาของลูกในท้องเธอจริงหรือไม่ TMZ รายงานอ้างแหล่งข่าวว่าพระเอกในตำนาน มีประเด็นทางการแพทย์ที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งไม่สามารถดลบันดาลให้ผู้หญิงคนไหนๆตั้งครรภ์ได้ตามปกติ ปาชิโน่สงสัยว่าทารกเป็นลูกของเขาจริงหรือไม่จึงได้ร้องขอให้มีการตรวจ DNA ก่อนที่อัลฟาล่าซึ่งท้อง 8 เดือนแล้วจะเข้ารับการทดสอบ ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเขาคือพ่อของลูกของเธออย่างถนัดชัดเจน โดยปาชิโน่เพิ่งรู้ว่าเธอท้องเมื่อ2 เดือนก่อนทำเอาช็อกไปเลยเมื่อพบว่าตัวเองกำลังจะเป็นคุณพ่อลูกสี่ในวัย 83 ปีเช่นนี้แล้ว ดาราเจ้าบทบาทรุ่นใหญ่มีลูกสาวจูลี่วัย 33 ปีกับแจนทาแรนครูสอนการแสดงเกิดราวทศวรรษ 1950 เช่นเดียวกับมีลูกคู่แฝดโอลิเวียกับแอนทอนวัย 22 ปีกับเบเวอร์ลี่ดิแองเจโล นักแสดงหญิงวัย 71 ปีอยู่ก่อนแล้ว ขณะที่อัลฟาล่ากำลังจะมีลูกคนแรก